บอกเลยว่าวันนี้มี EP 2 และ EP 3 เพราะที่อยู่ในมือผมคือตะบับไก่นั่นเองนะทุกคน เขาจะห่อเป็นฟอยล์อย่างเงี้ยเลยโอ้ดูดิทุกคน น่าทานมาก นี่นะทุกคนดูผมสั่งมา2อันเลยนะ คลิปที่ผมโพสต์วันนี้ที่ล่าสุดปัจจุบันวันที่เดียวกันคือผมกินวันนี้แล้วก็คนเดียวนะทุกคน ผมเป็นคนกินเยอะ ตะบับไก่2อันดูดิทุกคนโห มาเรามารับประทานกันเถอะ ผมจะไม่กินมุมมามนะทุกคนผมจะกินแบบผู้ดีมีมารยาท ดื่มน้ำล้างคอ อร่อยมาก สำหรับการร้านนี้อร่อยมาก อร่อยมากทุกคน คือแบบอร่อยจนผมไม่มีเวลาพูดอะ EP 1ก็จะหมดเวลาแล้ว ให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมไปติดตาม Facebook ผมแล้ว YouTube ผมนะ เจอกัน part 2 บ๊ายบาย